The matter what matters to you.
What's up? Nothing much. ได้ศัพท์จากข่าว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ What's Up กับไมค์นะคะ คือปกติไมค์ก็จะเลือกศัพท์จากข่าวเดือดๆเนาะ แต่วันนี้ขอมาแนวแบบ entertainment บ้าง คือเห็นว่ามีดราม่าอันนึงเมื่อวันก่อนนะคะ เกี่ยวกับหนังเรื่องร่างทรง แล้วก็มีคนมาโหลดหนังดูเถื่อน แล้วก็ยังมา spoil อย่างภาคภูมิใจ ก็คิดว่าหลายๆคนไม่น่าจะพอใจในเรื่องนี้ แล้วก็มันไม่โอเคเท่าไหร่ มายเองเนี่ยก็เป็นแฟนหนังผีหนังสยองขวัญแล้วก็รอดูในโรงเหมือนกันนะคะ แต่วันนี้มายไม่ได้จะมาพูดถึงตัวหนัง อยากจะมาพูดถึงเรื่องศัพท์ภาษาอังกฤษที่มันอยู่ในจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับคำว่าร่างทรง หมอผีหรือว่าศัพท์เฉพาะที่เกี่ยวข้องกับช่องนี้นะคะ ซึ่งคิดว่ามันก็น่าสนใจแล้วก็น่าสนุกดี งั้นมาเริ่มจากคำแรกกันเลยดีกว่า ซึ่งเป็นคำที่เป็นชื่อภาษาอังกฤษของหนังเรื่องร่างทรงด้วยนะคะ นั่นก็คือคำว่า medium M E D I U M medium ซึ่งบางคนอาจจะเคยได้ยินเวลาซื้อของซื้อเสื้อผ้าแบบไซส์ S M L ตัว M มันก็คือ medium นั่นเอง มันก็แปลว่ากลาง ซึ่ง medium ที่เราหมายถึงในที่นี้เนี่ย มันก็คือสื่อกลางนั่นเอง พอเป็นศัพท์ไทยเนี่ย ถ้าจะให้ดูเท่ดูขลังขึ้น มันก็แปลว่าร่างทรงนั่นแหละ ซึ่งถ้าให้บรรยายคำว่า medium เป็นภาษาอังกฤษ เขาก็จะบอกว่า A medium is someone who is able to connect with people who have crossed over. They are extremely intuitive. ร่างทรงเนี่ยเป็นคนที่เชื่อมต่อกับคนที่ตายไปแล้วนะคะ แล้วก็มีความหยั่งรู้สูง มีลางสังหรณ์นะคะ แถมนะคะคำว่า crossed over มันแปลว่าเหมือนเราข้ามไปอยู่อีกโลกนึง ข้ามไปอยู่อีกมิติหนึ่งที่มันเป็นโลกของวิญญาณ หรือว่าโลกของคนที่ตายไปแล้ว ส่วนคำว่า intuitive มันแปลว่าเหมือนเรามีสัญชาตญาณอะไรบางอย่างที่คนอื่นไม่มี มีลางสังหรณ์ มีความหยั่งรู้นะคะ เขาก็บอกอีกว่า Mediums claim that they can listen to and relay messages from spirits, or that they can allow a spirit to control their body and speak through it directly, or by using automatic writing or drawing. ร่างทรงก็จะมีบอกว่าพวกเขาเนี่ยสามารถได้ยินและถ่ายทอดข้อความจากวิญญาณออกมาได้ หรืออนุญาตให้วิญญาณเนี่ยมาควบคุมร่างกายพวกเขาแล้วก็พูดออกมาก็ได้นะคะ หรือใช้วิธีการเขียนหรือวาดรูปเอา อีกอย่างหนึ่งก็คือ There are different types of mediumship or spirit channeling, including seance tables, trance, and Ouija. ประโยคนี้แหละที่จะมีศัพท์เฉพาะเยอะขึ้น แต่ว่าเดี๋ยวมายจะค่อยๆไล่ไปทีละคำนะคะ คำว่า channeling C H A N N E L I N G channeling มันก็คล้ายๆคำว่า medium นะคะ มันจะแปลว่าแบบเหมือนเป็นตัวกลางส่งสารนะคะ หรือว่าเป็นตัวกลางให้โดนสิงให้วิญญาณเข้ามาในร่างกายพวกเรา ตัวอย่างเช่น In her meditative state, she began channeling a spirit. ในภาวะที่เธอกำลังสงบนิ่งมีสมาธิ เธอก็เริ่มเป็นสื่อกลางให้วิญญาณเข้ามานะคะ คำต่อไปคำว่า trance T R A N C E trance แปลว่าเข้าฌานหรือภวังค์หรือว่าจะเป็นอารมณ์แบบกึ่งหลับกึ่งตื่นนะคะ ซึ่งความจริงคำนี้มาจะเห็นบ่อยเวลาดูหนังเก่าๆ ที่มันจะมีซีนแบบนักจิตหรือว่านักบำบัดเนี่ย เขาจะพยายามรักษาคนไข้โดยใช้วิธีการที่เรียกว่า hypnosis หรือการสะกดจิต เขาก็อาจจะพูดว่า "Don't be afraid. The therapist will gently wake you from your trance-like state." ไม่ต้องกลัวนะคะ นักจิตบำบัดเนี่ยจะค่อยๆ ปลุกคุณจากภวังค์เอง คำต่อไปคำว่า seance S E A N C E seance แปลว่าการติดต่อกับภูตผีวิญญาณหรือว่าการทำพิธีกรรมที่ติดต่อสื่อสารกับพวกเขานะคะ ซึ่งคำว่า seance เนี่ยความจริงแล้วมันเป็นศัพท์ฝรั่งเศสที่แปลว่า session นะคะ ความจริงภาษาอังกฤษแปลว่า session แต่ว่าคนฝรั่งเอง คนอเมริกัน คน British เองเนี่ยเขาก็จะเอาคำนี้มาใช้แทน คล้ายๆคำว่าแบบเหมือนใช้คำว่า deja vu แทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนใช้ seance แทน ตัวอย่างเช่น We are holding a seance tonight, so get ready. คืนนี้เรากำลังจะทำพิธีกรรมติดต่อภูตผีวิญญาณ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวซะ คำต่อไป Ouija O U I J A Ouija ซึ่งคล้ายๆผีถ้วยแก้วของไทยนั่นเอง ตัวอย่างประโยคเช่น Some people say that the Ouija board game is meant to be a source of entertainment, not a psychic phenomenon. บางคนบอกว่าการเล่น Ouija หรือผีถ้วยแก้วเนี่ย มันก็ควรเป็นที่มาของความบันเทิงนะเว้ย ไม่ใช่ไปคาดหวังว่าจะเป็นปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติอะไรอย่างนี้ หรือว่าแบบ expect ว่าจะมีผีออกมา <laughs> อันนี้ใส่ไข่เองนะคะ คำต่อไปเป็นคำสุดท้ายแล้วที่เราจะขาดไม่ได้เลย ก็คือคำว่า shaman หรือ shaman ก็ได้นะคะ S H A M A N shaman or shaman คือเอาจริงๆมันมีการ pronounce หลายแบบที่เห็นก็คือมันสามารถได้ทั้ง shay นะคะ แบบคล้ายๆคำว่า shame กับชาเหมือนตัวอนิเมะ Shaman King อะไรอย่างเงี้ยค่ะ A shaman is a person believed to achieve various powers through trance or spiritual experiences.
เขาเชื่อว่าหมอผีเนี่ยเป็นคนที่มีพลังพิเศษหลายๆอย่างจากการเข้าฌานหรือมีประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณนะคะ เอาล่ะวันนี้เราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์เยอะแยะมากมาย อย่างเช่นคำว่า medium ที่แปลว่าร่างทรง คำว่า channel ที่ การจูนตัวเองให้เป็นตัวกลางแล้วก็ส่งสารให้กับพวกผีวิญญาณนะคะ trance ที่แปลว่าเข้าฌาน มีภวังค์กึ่งหลับกึ่งตื่น seance ที่ความจริงแปลว่า session ที่แปลว่าการติดต่อกับภูตผีวิญญาณ Ouija ที่คล้ายๆผีถ้วยแก้วของไทย แล้วก็ shaman or shaman ที่แปลว่าหมอผีนะคะ สำหรับไมค์คือในเรื่องของการที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพวกเรื่องร่างทรงเรื่องไสยศาสตร์เนี่ยไมค์จะไม่ค่อยเข้าไปเท่าไหร่เพราะว่าไมค์เรียกว่า comfortable แค่การดูหนังก็พอ ถ้าให้ไปยุ่งในชีวิตจริงเนี่ยไมค์ ไม่เอาดีกว่า ก็คือไมค์จะมี คติประจำใจประมาณว่า there are many things that should not be tampered with มันก็แปลว่ามันมีหลายอย่างมากเลยที่เราไม่ควรที่จะไปยุ่งไปแบบไปเสือกเขาอะไรคิดเท่าไหร่ คำว่า tamper นะคะก็คือแบบไปยุ่งไปก่ออะไรสักอย่างหนึ่ง ก็ ประมาณนี้แล้วก็ถ้าหากใคร มีคำศัพท์ไหนที่อยากเรียนรู้อีกอาจจะเป็นศัพท์ประมาณนี้ก็ได้นะแบบในช่องของความลึกลับน่ากลัว ไมค์ก็จะไปหามาให้นะคะ แล้วก็ไว้เจอกันอีกทีในสัปดาห์หน้า แล้วก็ติดตามรายการ WHAT ศัพท์ในทุกวันอังคารทุกช่องทางของ The Matter Podcast นะคะ และไว้เจอกันอีกทีค่ะ สวัสดีค่ะ